โอ้ย ไหนเงินทำบุญมาเลย เงินมาเงินมา เงินมาเงินมา เงินทำบุญอยู่ไส โอ้ย ถึงแล้วครับผมมาทำบุญครับพี่น้องเอ้ยมาแก้บนให้คุณครู
แต่ท่านสนใจที่จะซื้อ
ไข่สักหน่วยก่อนย่ายไข่กี่ฟองครับ
สอบถาม
999 ไข่999ฟองครับผม
999คุยกับป้าผมนะ
นี่ครับฟองเท่าไหร่
ใหม่ร้อนๆ
จ้ะ จ้ะมัน ราคาป้าของป้ามัน400 บาทแต่ป้าคิดใส่กระบะเนี่ยคิด380,000
380,000
380,000
3,800เพราะว่าใส่
อันนี้ต้มใหม่ๆนะครับเนาะ
3,800
ได้
เอาไปส่งได้
ส่งให้เรียบร้อยแล้วก็รับกลับขึ้นรถถ้าต้องการป้าก็จัดให้
ได้
จ้ะ
โอเคครับ
เนี่ยไม่ต้องห่วง
หน่วยใหญ่บ่
ตักใส่เอ้ยตัก
เอา999ครับ
999
ได้ครับ ได้ มาเดินมา ขออะไร มาบนขอให้ได้แฟนสักคนผัวอีกสักคนบ่
พอแล้วแหละ
พอแล้วยายหยอกยายหยอกยาย
ชุดบ้างนะน้ำชุดเหลือชุดเดียวแล้ว
ยายหนูยามสนอยายหนู
6 มัดก็900
150 ฟองเลย
อันเนี้ย1 2 3 4 5 5 มัดเนี่ยได้5 กระบะเนี่ย150
แพงละ30 ฟอง
พอคุณเป็นมัด
ถูกสิ
สุกหมดแล้ว
เพราะพรุ่งนี้ป้ามีแสนฟอง เนี่ยต้มเนี่ยมีแสนฟอง
สูงเนาะ หัวแตกกระเจ้าฝีมือเลยยายโอ้ย ครับครับ
900กับบัวลายได้แล้วนะ
บ่
แก่เจ้าหน้าที่ของทางวัด นี้ให้กับคนขายไข่ร้านขายไข่เพื่อหลีกเลี่ยงการนำไข่ไปของฉัน
ครับได้ นะครับเพราะว่าทางโรงเจก็ได้บูรณะขึ้นมา
ถ่ายรูปกันเลยว่ะ
นะให้สวยงามเหมือนเดิม
มันหน่อยกู น้ำมันตะเกียงต่อครับ ย่ายมาไหวองค์ใหญ่พี่ละครับ สมัย10 ปีที่แล้วเนี่ยผมจะมาตรงนี้ก็โชคดีครับ ตรงนี้เลยจะเป็นที่มองหลวงพ่ออยู่ที่ว่าไหว ข้างหน้าก็จะเป็นโรงละครบนไว้ อยู่ศิษย์เสาน้องครับ ก็จะ เดือนละครั้งนะครับ มาแก้บนวัดหลวงพ่อ โสธรเฮาครับ เพราะว่าต่อยเดือนหนึ่งก็ครั้งหนึ่งบางทีก็21 วันครั้งหนึ่งชนะดู มาแก้บนดูครับ10 กว่าปีที่แล้วครับ ขอพรนะพี่น้องเด้อ มาที่นี่นะครับ ก็ต้องมาร้านนี้เลย ครับมาแก้บนแล้วก็ต้องมา แซ่บที่สุด ผมน่าจะมาซื้อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วนะ
ใช่หนูซื้อตอนหนูยังเด็กๆอยู่ตอนนั้นอ่ะ
ครับตั้งแต่อยู่ศิษย์สาวน้องมาก็มาซื้อร้านนี้
อ้วนใช่ไหม เล็กๆตอนนั้นต่อยมวย
ตอนนี้อ้วนมากคุณนาย
อายุบอกไว้บอก
แซ่บ
จากมาเลย
ส้มแซ่บกระดูกอ่อน โอ้ยโอ้ยพ่อยายหนูอีกแล้ว โอ้ยน้อยยายให้ผมพูดนะ พาไปทำบุญพาไปกินข้าวแซ่บ
เดี๋ยวผมก็ถูก12 ล้าน
มากับวันฉลองกับคุณครูนี้ ไม่ผิดหวังไม่เคยผิดหวัง
ๆลองกินร่องมือไงปุ่ม มันหวานเนี่ยแซ่บ โอ้ยข้าว หวานเนี่ยเลย
เดี๋ยวไปกินเจล
ยังอยู่ปุ่ม
ผัดหมี่
อืม
ลาบน้ำตกกันเอา
มาสั่งมาหลายเดี๋ยวมันจะกินเลย ก็ละมั่งเดี๋ยวละมั่ง
แต่เหลือแต่ย่ำย่าย
ลุยเดี๋ยวแต่ยำได้
กินเด้อย่ำตะกอน
เดี๋ยวใครเนี่ยมาใครบอกเอาบอก
ถ้าเมื่อไปจะพาไปต้มพะโล้กิน ผู้ม้วนต้ม
กินตำมงได้หรือเปล่ายาย
ต้องไปซื้อไว้แพงนึงเลยกินมันระเบิดอยู่ไข่หมด
แซ่บทุกอย่างไหมแม่ต้องกินทุกอย่างเด้อ
กินเนี่ยครบทุกอย่าง
กินหมด
แต่เพื่อนกัน
น้ำตก
อันนี้มาแก่วันนี้
ก็สิไปหาร้านก็สิไปหดน้ำต้นไม้ต้นไหลนั่นหมดละ หาแนวมาแก่ไว้ให้ห้องเลย บางนี้ก็สิบ่บางนี้ก็บ่มีคำโม้มีแต่ครับครับนั่นนะ ก็ขับอย่างเดียว บอกนี้เลย
มือน่ะมาจากโรงพยาบาลเอาคนหน่วยมานำ
พี่วันเคยมาไปร้านเนี่ย
แซ่บเลย ไข่แก้บนคุณครูครับ เดี๋ยวจะเอาไปต้มไข่พะโล้ให้นักมวยกินนะครับ
900 ไข่ลูกเขย
ครับ ทำไข่พะโล้ไข่ลูกเขย 999 ฟองครับผม ครับผม